สวัสดีครับ กับผมนาย Nattawoot Ma-a-la รหัส 66205026 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลปีที่ 2 วันนี้จะมาเขียน SolidWorks คำสั่ง Trim Extend Split Combining Split Entity ครับ เราก็มาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อย่างแรกผมจะเลือกเป็น Front Plane นะครับ โอเค จากนั้นผมจะจำลองการสร้างเส้นก่อนนะครับ โดยการเลือกลายนะครับ ลากขึ้นไป ขนาดไม่ต้องกำหนดนะครับ โอเค ต่อมาผมจะเลือกเป็นthree point arc นะครับ เอาใหม่ เลือกมานี่เป็นการจำลองสร้างเส้นนะครับ เห็นนะครับ ต่อมาผมจะเลือกเป็นspline line ครับ เป็นเส้น spline line ต่อมาผมก็จะเลือกเป็น spline line เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ เส้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะจำลอง ต่อมาคำสั่งที่จะใช้ก็คือคำสั่ง trim ครับ ที่เป็นรูปกรรไกรตัดแบบนี้นะครับ กดเลือก trim ครับ จากนั้นจะมีหลาย option นะครับ option แรกผมจะใช้เป็น power trim นะครับ เป็นการตัดแบบลากตัดนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นการลากตัดแบบตามที่เราต้องการ ตัดเส้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่คือ power trim นะครับ ผมจะย้อนกลับ โอเคนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ corner นะครับ corner นี่เป็นการตัดแบบ เหมือนเราเลือกเส้นนี้ไว้นะครับ จากนั้นมันก็ตัดตามที่เราต้องการครับ จะขึ้นลักษณะนี้ครับ เวลามันจะตัดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นคำสั่งของ trim ใน option corner นะครับ กดเลือก corner จากนั้นเลือกเส้นครับ สัญลักษณ์ที่ว่ามันจะตัดได้มันจะเป็นเส้นสีชมพูแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองตัดดู โอเค มันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเลือกใหม่นะครับ นี่ครับถ้าตัดตรงนี้ส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไป โอเค ผมเลือกเส้นนี้ ถ้าผมคลิกส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่ option ต่อไปกันเลยนะครับ เลือกคำสั่ง trim ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ option trim away inside นะครับ โอเค ติ๊กเลือกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าผมติ๊กตรงนี้ส่วนตรงนี้จะหายไปนะ เห็นไหมครับ มันจะหายไป ส่วนที่เราไม่ต้องการมันจะหายไปครับ เป็นเหมือนการบล็อกขอบเขตไว้ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะมาในส่วนของ option trim away outside นะครับ น่าจะเป็นการตัดจากด้านนอก เลือกขอบเขตนี้ไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะตัดจากด้านนอก นี่คือเส้นส่วนที่เราติ๊กก็คือเป็นการเลือกเก็บไว้ มันจะเลือกตัดด้านนอกนะครับ นี่คือลักษณะของ Option Trim Away Outside นะครับ ต่อมาจะมาในส่วนของ Trim to Close เป็นการตัด อ๋อ เป็นการตัดตรงๆเลยนะครับ เลือกตัดได้เลย นี่ เลือกตัดได้เลย ก็คือลักษณะการทำงานของ Trim นะครับ นั่นคือกรรไกรจะมี Option Power Trim Corner Trim Away Inside Trim Away Outside แล้วก็ Trim to Closest ครับ ลักษณะการงานก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Extend Entity นะครับ ก็คือเหมือนเป็นลักษณะของคำสั่งในการเชื่อมเส้น มาดูนะครับ ผมจะลบ delete นะครับ ผมจะจำลองการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน ต่อมาก็เป็นวงกลมนะครับ select ต่อมาก็เป็น spline นะครับ กด select ครับ ต่อมาก็เป็นลักษณะของเส้นลาย select ยืนยันครับ ต่อมาผมจะเลือกเป็นคำสั่ง extend entity นะครับ โดยการคลิกที่เส้นครับ มันจะขึ้นลักษณะของเส้นเชื่อมขึ้นมา นี่นะครับ ถ้าผมกดไปมันก็จะเชื่อมกันทุกชิ้นงานจะเชื่อมกัน นี่ครับ เป็นลักษณะของเส้นที่เชื่อมกัน ระหว่างชิ้นงาน หรือเส้นลักษณะต่างกัน มันก็จะเชื่อมกันครับ สามารถเชื่อมเป็นเส้นตรงแบบนี้ได้ นี่ก็คือลักษณะของ Extend Entity นะครับ ต่อมาจะเป็นการเขียนในคำสั่ง Split Entity นะครับ ไม่กด ESC ออกจากคำสั่งเก่าก่อนครับนั้นคลิกซ้ายนะ จากนั้นกด delete นะครับแล้ว ก็จะสร้าง จำลองขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการเลือกเป็นเส้นลายนะครับ ไปครับเลือกฟอนต์นะครับ จากนั้นเลือกเส้นลายนะครับ จากนั้นจะเลือกเป็น วงกลมนะครับ แบบนี้ สีนะครับ ต่อมาจะเป็น spline line นะครับ แล้วก็เป็น circle นะวงกลม ต่อมาก็เลือกคำสั่ง tool ครับ เลือกเป็น sketch tool เลือกเป็น split entity นะครับ ก็คือคำสั่งแยกนะครับ แยกส่วน นี่ครับเป็นการแยกส่วน มันจะแยกส่วนขวากับซ้ายนะครับ แยกส่วนมา แยกครับ แยก จากนั้นกด ESC คำสั่งนะครับ เส้นมันก็จะแยกกันลักษณะนี้นะครับ เส้นจะแยกขวาซ้าย จะเป็น Sketch Tool นะครับ เลือก Sketch Entity ครับ ทีนี้ เห็นไหมครับ มันจะแยกกัน มันก็ AC ออกจากคำสั่งนะครับ ใช้ในกรณีที่เราหากเราต้องการเปลี่ยนเป็น for construction ครับก็จะเป็นเส้น center line แบบนี้ นะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็น for construction นี่ครับ ลักษณะก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ให้เส้นนี้เป็นเส้นเราลองติ๊กได้นะครับ เป็นเส้น center line จะแยกขวาซ้ายนะครับ เป็นการแบ่งเขียน นี่ครับ ถ้าหากอยากกลับเป็นเหมือนเดิมก็กดครับ นี่เปลี่ยนกรอบได้นะครับ โอเค เปลี่ยนไขได้นะครับ กดติ๊กหมดนะครับถ้าอยากจะให้เป็นเหมือนเดิม ลักษณะก็คือเป็นการแบ่งเส้นนะครับ Split Entity ก็ลักษณะการใช้งานก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ